แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น โรงเรียนนานาชาตินครพายัพ โรงพยาบาลล้านนา แล้วก็ตลาดบ้านท่อค่ะ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ 498/155 นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นหลังหัวมุมค่ะ มีขนาดพื้นที่ 101 ตารางวา ที่ชั้น 2 นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำค่ะ และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom นะคะ มีขนาดพื้นที่ที่กว้างมากๆเลย คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปิโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านเดี่ยวในจังหวัดเชียงใหม่โซนสันผีเสื้อกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการสิวลีมีโชคนะคะ เป็นโครงการที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติให้ความรู้สึกร่มรื่นค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น โรงเรียนนานาชาตินครพายัพ โรงพยาบาลล้านนา แล้วก็ตลาดบ้านท่อค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ภายในโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ฟิตเนส กล้องวงจรปิด และระบบดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวบ้านกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ 498/155 นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นหลังหัวมุมค่ะ มีขนาดพื้นที่ 101 ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ถึง 2 คันค่ะ และที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่รอบตัวบ้านที่กว้างมากๆ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ สามารถทำกิจกรรมกับครอบครัวได้หลากหลายเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ ที่บริเวณชั้น 1 นะคะ ก็จะมีโซน living room ค่ะ คุณผู้ชมสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ชั้นวางทีวี ชั้นวางของค่ะ และที่ชั้น 1 นะคะ ยังมีในส่วนของห้องอเนกประสงค์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นห้องทานข้าว หรือว่าทำเป็นห้องพักผู้สูงอายุได้เช่นเดียวกันค่ะ และที่ชั้น 1 นะคะ ยังมีในส่วนของโซนครัวค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 โซน โซนแรกนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว มีซิงค์ล้างจานให้ แล้วก็มีบาร์อเนกประสงค์ค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นอีกหนึ่งส่วนค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะจะมีการแบ่งกั้นระหว่างโซนห้องนั่งเล่นแล้วก็โซนครัวนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในครัวส่วนที่ 2 นี้นะคะ ก็จะมีbuilt-in ซิงค์ล้างจานเคาน์เตอร์ครัวให้คุณผู้ชมใช้งานได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ และในส่วนของชั้น 1 นะคะ ยังมีห้องน้ำส่วนกลางค่ะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันเลยค่ะ เมื่อเดินขึ้นมาที่บริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะเจอกับพื้นที่อเนกประสงค์อีกหนึ่งพื้นที่ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนห้องนั่งเล่นได้อีกหนึ่งห้องเลยค่ะ และถัดมานะคะยังมีในส่วนของระเบียงค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศนะคะ แล้วก็ยังสามารถเปิดเพื่อชมบรรยากาศภายในโครงการได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องนอนกันเลยค่ะ ที่ชั้น 2 นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีขนาดกว้างกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด 3-5 ฟุตได้ค่ะ และห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ จะอยู่ตรงกันข้ามกันเลยค่ะ มีพื้นที่กว้างกำลังดีเช่นเดียวกัน สามารถวางเตียงขนาด 3-5 ฟุตได้ค่ะ และยังมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางที่ชั้น 2 นะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน คุณผู้ชมสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของห้อง Master Bedroom กันค่ะ และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom นะคะ มีขนาดพื้นที่ที่กว้างมาก ๆ เลย คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็น walk-in closet ได้เลยค่ะ และภายในห้องนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างรอบๆห้องเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศ แล้วก็รับแสงแดดเข้ามาในห้องได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องนี้ก็ยังมีห้องน้ำภายในตัวค่ะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการหมู่บ้านสิวลีมีโชค โดยเริ่มต้นจากโรงเรียนนานาชาตินครพายัพ ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีประมาณ 1 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่มีพื้นที่กว้างนะคะ ที่โครงการสิวลีมีโชคถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียม และนอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS และ Android สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้